สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่3ตุลาคม2564นะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันสำหรับนะครับข้อมูลที่เรียกว่าคุณแม่ที่มีบุตรมีลูกเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องเขาเรียกว่ารับเงินต่อเนื่องสำหรับในส่วนของการที่นะครับมีเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับมี2ส่วนแล้วกันนะสำหรับเงินตัวนี้เนี่ยนะครับศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งออกปฏิทินการจ่ายเงินอุดหนุนนะเพื่อการนะครับเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีงบประมาณ2565แล้วซึ่งก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับงวดแรกที่จะเข้าเนี่ยนะครับก็วันที่8ตุลาคมนะครับผมนะก็จะมีการรับในส่วนของเงินตัวเนี้ยต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ได้รับมาแล้ว ส่วนสำหรับใครท่านไหนหรือคุณแม่ท่านไหนเพิ่งคลอดบุตรคลอดลูกเนี่ยนะครับผมท่านก็สามารถที่จะดำเนินการยื่นในการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้นะครับทีนี้หลายท่านก็สอบถามมาว่าในเรื่องของเงินนะครับที่อุดหนุนเด็กแรกเกิดนะจากรัฐเนี่ยนะครับซึ่งก็แบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันนะขออนุญาตแบ่งปันอย่างนี้ ในส่วนแรกเขาเรียกว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าใครที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็มีประกันสังคมนะซึ่งก็ต้องบอกว่าได้รับจากประกันสังคมเนี่ยเป็นเงินที่ปกครองครับจะต้องส่งเงินสมทบนะครับ12 เดือนขึ้นไปนะจึงจะได้รับสิทธิ์จะได้รับเดือนละ800บาทนะอันนี้ก็ขอแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เราจะแบ่งปันนี้คือเขาเรียกว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือนะครับจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เราเรียกว่าพม.เนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าจะได้ตังจะต้องลงทะเบียนนะครับในพื้นที่ที่ตัวเด็กนะครับอาศัยอยู่จริงจะได้รับเดือนละ600บาทต่อเดือนนะอันนี้ให้แยกออกจากกันหลายท่านก็สอบถามมาว่า800กับ600เนี่ยสรุปว่ามันต่างกันอย่างไร ใครที่ได้รับ800เนี่ยนะครับผมนะจริงๆก็เพิ่งได้รับเมื่อปีที่แล้วงบประมาณปีที่แล้วซึ่งอันเนี้ยนะครับเป็นเงินจากประกันสังคมนะครับแยกออกจากกันส่วนใครที่ได้รับนะครับใน600นะท่านก็ได้รับจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันเนี้ยซึ่งจะต้องอะไรครับดำเนินการลงทะเบียนในพื้นที่ที่ท่านอยู่ด้วยนะในบุตรหลานของท่านตามที่ตัวเด็กเนี่ยนะครับที่เกิดอยู่จริงในจังหวัดนั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับแยกให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับทีนี้หลายท่านก็อาจจะถามมาว่าเอ๊ะแล้วนะเด็กอาจจะเกิดไปอาจจะขวบ2ขวบแล้วเนี่ยเราสามารถลงทะเบียนได้ไหม ท่านสามารถลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็จะได้รับนะครับสถานะบ่งชี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมีลิงก์ให้แล้วกันนะท่านสามารถนะครับไปดำเนินการลงทะเบียนได้นะครับเพื่อจะดำเนินการนะครับรับนะในส่วนของเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนี้ได้เช่นเดียวกันเรามาไล่เรียงกันนิดนึงครับเริ่มเดือนตุลาคม64นะฮะก็เป็น1ปีเต็มเหมือนกันนะครับนะทั้ง800บาทแล้วก็600บาทนี้นะครับได้รับ1ปีเต็มของปีงบประมาณ2565นะครับผมนะมาดูกันนะครับขออนุญาตไล่เรียงจากเดือนตุลาคมเดือนแรกคือเดือนนี้นะครับเงินก็จะเข้าให้วันที่8ตุลาคม2564นะครับผมปฏิทินตามนี้แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็จะรีบมาอัปเดตกันในแต่ละเดือนนั้นๆนะครับ เดือนหน้าครับเดือนพฤศจิกายน64นะครับจะได้รับวันที่10พฤศจิกายน2564นะครับได้รับวันที่10เดือนธันวาคม64ได้รับวันที่9ธันวาคม64นะครับเดือนมกราคมปี65ได้รับวันที่10มกราคม65นะครับเดือนกุมภาพันธ์65ได้รับวันที่10กุมภาพันธ์65ครับเดือนมีนาคม65ครับจะได้รับวันพฤหัสที่10มีนาคมนี่เดือนเมษายน65จะได้รับวันศุกร์ที่8เมษายนนะครับ เดือนพฤษภาคม65จะได้รับวันอังคารที่10พฤษภาคม65ครับเดือนมิถุนายน65จะได้รับวันศุกร์ที่10มิถุนายน65ครับเดือนกรกฎาคม65จะได้รับวันศุกร์ที่8กรกฎาคม65ครับเดือนสิงหาคมนะครับจะได้รับวันพุธที่10สิงหาคมครับแล้วก็เดือนสุดท้ายกันยายน65จะได้รับวันศุกร์ที่9กันยายน2565เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นตารางครบนะครับ1ปีงบประมาณนะครับ65ตั้งแต่ตุลาคม64จนถึงกันยายน65ตามนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นลักษณะที่อัปเดตนะสำหรับคุณแม่นะครับที่ได้รับต่อเนื่องนะก็ดูนะครับเป็นแนวทางแล้วก็ปฏิทินตรงนี้รอรับเงินนะครับส่วนสำหรับคุณแม่ท่านใหม่ที่เขาเรียกว่ากำลังยื่นหรือลงทะเบียนนะครับก็นะดำเนินการได้เลยนะครับผมนะแยกออกจากกันนะสำหรับผู้ที่ได้รับ800แล้วก็600นะครับก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับหรือถ้าอยากจะมีคำถามอื่นในเพิ่มเติมท่านสามารถนะครับแบ่งปันข้อมูลมาได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับหรือนะอยากจะแนะนำส่วนไหนเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับพิมพ์เข้ามาแบ่งปันกันได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับนะครับในส่วนของเพจ Facebook เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากรัฐบาลนะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ดูแลกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนะเป็นกลุ่มเด็กน้อยนะครับซึ่งจะต้องใช้ปัจจัยเหล่านี้นะครับมาดูแลนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับนะครับคุณแม่ทุกท่านเลยนะดูแลสุขภาพด้วยในช่วงนี้นะครับแล้วก็ถือว่านะเป็นการแบ่งปันในเรื่องของปฏิทินการจ่ายเงินปีงบประมาณ65ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ